นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะคะในลำดับแรกเราจะต้องทำอะไรนักเรียนจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะลำดับแรกนะคะเราจะต้องดันก้านหลอดฉีดยาลงไปให้สุดค่ะเรามาดูภาพใกล้ๆได้เลยค่ะ หลอดฉีดยาอยู่ลักษณะนี้นะคะเราจะต้องดันก้านหลอดฉีดยาลงไปให้สุดก่อนค่ะ จากนั้น ดึงก้านหลอดฉีดยาขึ้นเพื่อดูดอากาศเข้าไปในหลอดฉีดยาค่ะ เมื่อดึงได้ในลักษณะนี้แล้วนักเรียนอ่านค่าได้เลยค่ะ
ฉันว่าง
เวลาอ่านค่านะคะนักเรียนจะเห็นขีดสีดำ2ขีด ให้สังเกตขีดสีดำที่อยู่ ฝั่งเดียวกับปลายหลอดค่ะนักเรียน ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ60 มิลลิลิตรนั่นเอง ลำดับต่อไปนะคะเราจะใช้นิ้วโป้งค่ะนักเรียนกดที่ปลายหลอดฉีดยาไว้แบบนี้ค่ะกดให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นค่ะดันก้านหลอดฉีดยา ดันก้านหลอดฉีดยานะคะ ไปด้านหน้า ดันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไม่สามารถดันต่อได้ค่ะนักเรียน เมื่อรู้สึกว่าดันต่อไปไม่ได้แล้วให้อ่านค่าค่ะ อ่านค่าได้เท่าไหร่คะนักเรียน ดูขีดสีดำที่อยู่ฝั่งเดียวกับปลายหลอดฉีดยาค่ะ ประมาณ32นะคะนักเรียน32มิลลิลิตรจากนั้นปล่อยค่ะ โดยที่นิ้วโป้งเรายังกดอยู่นะคะ รอให้การหลอดฉีดยาหยุดนิ่งค่ะ จากนั้นอ่านค่าอีกครั้งค่ะ อ่านค่าได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ54มิลลิลิตรนั่นเอง เมื่อเสร็จแบบนี้นะคะนักเรียนก็ปล่อยนิ้วโป้งออกได้ค่ะ แล้วก็เก็บหลอดฉีดยาให้เรียบร้อยค่ะ นักเรียนคะนี่ก็จะเป็นผลการทำกิจกรรมที่เราทำในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปบันทึกผลพร้อมๆกันเลยค่ะ